สวัสดีครับผมโยบจองก้นจอบเลขครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนไปติดตาม ตัวเลขในอ่างน้ำมนต์ของท่านฤาษีเณรธาตุพุทธคุณครับผม ก็มากันแล้ว ก็ฝากกดติดตามช่องคนชอบเลขด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการเสาะแสวงหาหรือติดตามตัวเลขมงคลเลขเด่นเลขเด็ดมานำเสนอกันแล้วครับผม ก็ไม่เป็นการเป็นเสียเวลาครับผม ก็เดี๋ยวตามผมไปเลยครับ ไปดูซิว่าในอ่างน้ำมนต์มีเลขอะไรมั่งครับผม ก็ตัวเลขที่อยู่ในอ่างน้ำมนต์ครับผมตั้งหมดเลยครับ ก็มีเลข 0 1 3 7 8 และ9พี่น้อง ส่วนตัวเลขที่จับเป็นโขนครับผม ก็มีอยู่2จุดครับผม ก็มีเลข3ตัว 8 3 9และ2ตัว 1 7ครับผมส่วน0ครับลอยโยตัวเดียวนอกเลยครับผม ก็ลองเอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคของงวดวันที่1ตุลาที่จะถึงนี้นะครับผม ก็ให้ทุกคนโชคดีครับผม รับโชครับลาภจากอ่างน้ำมนต์ของฤาษีเณรกันทุกคนครับผม ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ